มาแล้วนะครับรถธรรมดา212ตะพานหินกรุงเทพซึ่งขบวนนี้ผมอาจถ่ายไว้บ่อยนะครับ แล้วก็ขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ถ่ายขบวน9ถึง51วันนี้ถ่ายแน่นอน มาแล้วครับ212คุณปู่ทางขบวนมาแล้วครับ4007นี่นะครับ ผู้คนก็จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับช่วงเช้า ส่วนใหญ่จะขึ้น
รถรางที่เรียกสถานีชุมแสงที่เรียกสถานีชุมแสง
212 มากกว่า 202นะครับ
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนให้ถูกต้องเลยครับ
นี่นะครับบรรยากาศผู้คน มีลงมีขึ้นนะครับ
ขบวนจะไม่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวร่องคนที่212เราขบวนจากสถานีตะพานหินไปทางสถานีกรุงเทพ
ผู้คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
เป็นโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
เพราะว่าส่วนใหญ่จะนั่งขบวนนี้ไปกันเยอะ ในช่วงเช้า
นำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ตะพานหินกรุงเทพนะครับ นี่นะครับรถยามเช้า
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีบางปะกงรามจิตบึงบรเวศปากน้ำโพนครสวรรค์ลงสถานีต่อไปต้องรับครับ
ไม่รู้นะครับว่าในวันที่2หรือ3ธันวาเนี่ยย่าผม จะนั่งขบวนนี้หรือเปล่านะครับ ถ้านั่งขบวนนี้ก็จะรีวิวการเดินทางให้ดูนะครับ แต่อาจจะแบ่งเป็นช่วงนะครับอย่าง เช่นชุมแสงนครสวรรค์นครสวรรค์ เดิมมะกอกประมาณนี้นะครับแล้วก็เดิมมะกอกถึงโพนทองประมาณนี้นะครับ รอดูคลิปได้เลยนะครับ โคตรอยากนั่งอ่ะ ไม่ใช่โคตรอยากนั่งหรอกนั่งบ่อย <laughs> ขบวนนี้นั่งบ่อยสุดเพราะมันเป็นรถเที่ยวเช้าเนาะ ถ้าไปถึงรังสิตก็ประมาณ5 โมงเช้านะครับ 3.2นะครับโอ้ยคันสุดท้ายไปแล้ว หลังจากที่ถ่ายขบวนนี้เสร็จนะครับผมจะไปถ่ายทีนึงขบวน112 1117 211 408และ109แล้วก็ขบวน9ถึง51นะครับวันนี้ ส่วนขบวนที่เหลือผมลงคลิปไว้แล้วไปดูได้ครับ